สวัสดีครับมื้อนี้ มาติดตามคอกกัน โคคอกกระบือของอันพ่อจวบนะครับ ติดตามติชมเด้อ
พอยังแสงวันนี้กองนี่เราแชมเลี้ยงคนด้วยกัน
เบิ่งเด้อพี่น้อง ปล่อยมาแล้ว
นี่แต่ว่า เดี๋ยวออกคือมันปล่อย แก้วแล้วว่ามันเร็วโหดแล้วว่ามันบ่คือค่อยเจ้า
ผู้ใดหมวดบ้านหินกองอ่ะ
กินขนาดเลี้ยงคนกันเห็นกันต้องเจียวเลย บัดนี้
บ้านหินกองก็หลายเด้
เอาว่ามึงแล้วมึงกล้วยไป
มาแล้วกล้วยออกคอก
กล้วยงูเหนียวว่ะ
ปูนตัวใหญ่เด้พี่น้อง
เขาก็บ่กัด ง่าย
ตัวนี้ก็สูง105มี105ไป106คนนี้แม่ใหญ่ ผมบ่กล้าเข้าใกล้พี่น้อง
เขาก็บ่กัดก็ยังเราอยากได้กล้วยมูนี่ที่ตาย
นี่ดิ
ก็ปัดให้สองแม่แค่นั้น ว่าขายได้ไม่น้อย แต่ว่าเขาเจ้าพ่อวันว่อนขอไปเลี้ยงนั่นที่เราไป เขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็เอาของขึ้นเนาะ เขาเจ้าก็รู้เขาเจ้าก็สืบต้นต่อมากันเขาเจ้าก็จับเพื่อน
นี่แม่นี่เนาะแม่ละมันราคาแสนแม่นบ่นี่ นี่ตัวใหญ่ดิพี่น้องปูนม่านแล้วบ่นี่
นี่อะไร
ปูนม่านแล้วนี่โอ้สูงกว่าหมู่อีหลีอะ
มันว่าท่านเหมือนใหญ่ได้เนี่ยค่อยแม่สาวกันรุ่นหุ่นที่สองเลยยังใหญ่
แม่นบ่ โอ้นี่แม่สาวอยู่พะนะ
มันแม่น้อยดิ
เมื่อสิม่านแรกกันบ่แม่นี่
บ้านแรกเลยว่าท่านได้ออก
บ่ทันออกลูกพะนะคันเอาไปนี่ก็สิได้แสนนึงก็ได้ตัวแถมอยู่ในท้องเนาะ <laughs> นี่ล่ะปูนอันนี้ก็แม่งามเลย
บอกเรียกว่า
นี่เดี๋ยวบอกพี่ๆได้บ่เห็นดูกสวงเด้พี่น้อง
เป้าหมายคือไปเติมโตพอ
พูนออกมา
ใหญ่งามอีก
รวยรวยรวยออกมาอ่ะผมว่าเขาไกลแต่คือน้องนี่มันออกจากคอก มากินเนี่ยกินเพียง เล่าก็ เพียงเอาไว้ซ้ำนี่บ่ได้นี่ หรือเพียงแต่ปีกายพุ่น
กายคนเดียวเพียงจนจอดที่จอดพุ่นกองพุ่นทั้งพุ่นทางนี้ก็จนจอดที่ทางพุ่นมันกินเหมือนเดียวแต่แขนก็เท่ามันเน่า พอดีเพียงมาหน่อยเพียง17รถ6 ล้อเนาะ
เพียง 17รถผู้ใดขนให้
บักแหลม
โอ้เพียง17รถนะ บุญโอ้ช่วยเราหลายดิ ออกมา มันอยากย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละกล้วยเมียน้อย แล้วเหลือ20กว่าโต เหลือ20กว่าโตแล้ว แต่กี้เราเลี้ยง40คนเด้ นี่ตัวน้อยนี่ ตัวบักลำแสน ตัวนี้สูงสูงกว่าหมูเลยเมนกว่าหมูเลยพี่น้อง นี่ แข้งขาดีเด้ แข้งขาดีนะอ่ะ ผู้ใดสนใจก็ คอมเมนต์มาได้ครับเด้อผมติดตอบให้ว่า เราสิขายจังใด คอมเมนต์มา นี่ล่ะกล้วยแม่น้อยเนาะ พี่มากล้วยแม่น้อยพ่อจวบ บ้านโพนบุง หมู่หานั่นล่ะกองเฟี้ยงเล่ากับไว้ พุ่นละ อ่ะพุ่นละคอกเรามาตรฐานเด้ ป่าดังลงตลอดยุ่งกับว่าได้กิน เราเรียน เนี่ยฟาร์มเปิด บ่ได้ฟาร์มปิด ถึงเวลาแล้วก็เอาไป เลี้ยงไปปล่อยเนาะ ถึงเวลาก็เอาไปเลี้ยงไปปล่อยเพราะมันยังกันวะ ป้าบ่ทันออกคอกคือยังส่วงเต็มสุโตวะเมื่อพอนี้จบ
โอ้ยมันอ้วนเรามันเป็นสิมันมีลูก มันกินเลี้ยงหลายกิน
เดี๋ยวนี้มีลูกสุแม่มีลูกเจ๊กแม่นี่อยู่ในนี่
หมดทุกแม่ว่าแม่สุดท้ายคือแม่สาวหน่อยๆแม่นี่มัน กันซื้อมาในวันหนึ่ง
เนี่ย
หมูนั่นมันซื้อมาปีหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ทั้งเบิดนี่มีกล้วยเถิกน้อยตัวเดียวแม่นวะ
แม่น
บืดนอกนั้นลูกมันกับแม่เบิดมาเที่ยวไว้นี่ แสดงว่าปีหน้าที่ฮอด40เลยนี่ บ่แม่นปีหน้าข่าวขาดต้นนี่40เลยเห็นบ่นี่ เห็นวะถึงนี่นี่ <laughs> เขาขาดต้นแล้วก็ถึงเลย40โตพี่น้องนี่เขากำลังเขียวอยู่นี่
คันบ่ขายหมูหมายว่าน้องสาว14 15ตัวมันโอ้ยมันเป็น50พุ่นแล้วถือว่า
เด้ขายปีนี้บ่
ขายก้อนนี่
ก่อนลงหน้าบ่
ขายบางอันลงหน้าแล้วเนี่ยวางเขาวางช่วงเขาพรรษานี่แล้ว
อ๋อ บางส่วนมันสาปา14ตัว โอ้ได้เงินหลายตัวนี่
วันนี้ก็มาขายบาง2-3 มื้อไปข้างหันก็
อืมอืม
สี่แม่กับลูกติดแม่นึงอีกเป็นห้าตัว
อืม อืม
บ้านสมพงษ์สองแม่บ้านหมอตาสองแม่
อืม
บ่ได้ว่าสิขายซ้ำ
โอ้ยไงเพิ่นเลี้ยงไปน่ะพอนี้จบเอ้ย
ว่านี่เห็นมีลูก
เขากำลังเขียว
แข่งเป็นตะเลียตนเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ยไปซื้อใส่สิได้ผู้ลูกมันสั่นว่า
อืม
คันอยากเห็นเจ้าไปซื้อเจ้าก็เห็นมีลูกในท้องว่ามึงมีชัดเจนตัวมันง่ายคือเจ้าคิดวางเลย
อืมอืม
เจ้าผู้เจ้าเลี้ยงควายมาประจำมาสั่นว่าแม่นอยู่สั่นว่า
อืม อืมอืมอืม
ทุกข่อยก็อยากได้ทุกข่อยบ่ต้องไปเสี่ยง
อืมอืม
คนว่าแต่ใจเย็นแต่ไปซื้อสนามสนามเจ้าสิคิดว่าควายพันธุ์ไหนเล่าไหนล่ะว่าซั่น
แม่นอยู่
เขาเลี้ยงมาก
สนามก็บ่เปิดเด้
สนามเพราะว่าสนามเปิดซื้อสนามโอ้ยเงินทุกข่อยก็ใส่หมดทันแล้วซั่น
เดี๋ยวบ่เปิดจังได๋สิว่าสนามสิเปิดแต่ว่าสิเปิดยามไหนดิ
หาแต่
มีซิมซิมอยู่นี่
ว่า เฮ็ดหยังก็บ่ได้ลูกก็มาอยู่บ้านบ้านนี้มันมาเงินสิหมดหาซื้อหญ้าก็หลาย
อืม อืม
หาซื้อควายมาเลี้ยงตัวว่าซั่น
อืม
ผู้หนึงผู้ลูกชายว่าเป็นบ่ซื้องัวน่ะโอ้ยงัวก็เลี้ยงมาแล้ว งัวก็กินหญ้าหมด ได้หม่องลมก็งัวบ่กินก็ยังหกอยู่
อืม
ควายนี่เทิงหญ้าเทิงหญ้า
หญ้าน้ำหญ้า
หญ้าน้ำหญ้าเทิงกินหมด
อืม
ระวังสิ
อืม
ก็แม่นคันบ้านสมพงษ์มันทำเลดีเนาะ
แม่นั่นมีหนองกันเอียงก็
โอ้ลงยางเรื่องบุญ
ลงไอ้เอียงเขาเอิ้นเลิงขี้ตุน
มันพูดละหวยกันเก้าวันเรื่องกี่ตุน บ้านยังเลิกกับว่ามีควายสมัยนี้เท่านั้นจะบ่ซื้อบ้านนี่ทวันหมอตา ได้ไปเรียนโลกพอกันไปเรียนมวยยังพอกันอีกลามาอีกก็ลูกใต้เป็นคู่
อืมอืม อืม
บ้านแย่หน่อยจะมาขายมันวัวกับแย่หน่อยแนวไหนบุ
โอ
มาข้อแล้วขออีก แม่เราไปน้ำตาก็หยอกลูกบ้านสมองเอาไปก็หยอกลูกออก มันมีนั่นก็มูนี่ทวนก็มูนี่ก็หยอกแล้ว
นี่แหละพี่น้อง กล้วยเราดีเด้กล้วยเราดีมีแต่คนอยากได้ของเราเด้ แต่ว่าเราอยากขายยากว่ะ
ขายยากอยู่
<laughs> แต่ว่าคันเว้าไปเว้ามาก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
แต่ว่าต่อไปก็ขายง่ายก็เวลามันนั่น
เราก็เห็นใจคนคือกัน
ให้มันแพร่ออกงวดนี่ไปอีกคน
เดี๋ยวนี้ปีเขาขาดต้นแม่นได้ก็ถึงแค่40กว่าโตนี่แม่นวะ
แม่นึงก็ แม่พาตายอยู่หน้า อัน ไอ้นี่ที่ของพวก เกี่ยมของพวก ผู้ช่วยหัวนี่ที่วางอันไถหน้าหุดวางรอสิว่านเขาโอ้ยเสียดาย
แจ็คโต
ฮะ
ตายแจ็คโต
ตายตัวเดียวยังว่าโอ้จะไปแมนต่อควายเขาหลายตัวนี่คันมันถือมองคือบ้านอื่นถือจุ่มย่างหน่อยเพราะตั้มก็หาตัวเลยควายมันหน่อยมันถือหาตัวเดียวแต่ว่า
แม่น ของเจ้าหลายนี่ดีที่ถือตัวเดียวนี่
ถือว่าเจ้านี่นี่น้อยเจ้านี่ซิดดวงเจ้าแข็งอยู่ซิดเจ้าดวงดีเติบเลย
ดวงดีอยู่ ดีอยู่
นอนจางงางมันออกลูกแล้วครับมันออกลูกคือแม่นี่เดี๋ยวคือตัวน้อยออกไม่แล้วมันออกแล้วมันมีมันอ้วนทำแม่นั่นหู้กับหู้ บ่มีอย่างนี้ห้อยไฟคือยังเฮาอ่อน
ลวกไงวะดิ
ขีดไฟต่อยาไฟลูกแห้งน้ำหนวดน้อยจะไม่อันขนลงขนน้อยเดียวบัดแต่ว่า
กินกับกินเพียงกับว่าเบิดอ่ะอิ่มหรอ หนีหรอ
กินหมดเขาย่างก็ซื้อหลายตัวย่างสวนไปเอาว่าเล่มหมดจนหมดคอรอ
ติ โอ้
เอาว่าก็สาวหมด
นี่พี่น้องเราไก่เพียงกินสำนันเด้ <laughs> นี่นะเห็นว่าหมองกินนะฮะนี่ก็ย่างนี้เลย
กล้วยมันได้นอนน้ำกล้วยมันบ่ได้กล้วยมันบ่ได้ขังมันเกิดกล้วยกินหญ้าดี
มันก็นามันก็เกลี้ยงเนาะ
มันกินหญ้าก็บืดมันก็ได้กินหญ้าว่าคือกล้วยขังเด้อ
แม่น
คือลามนี่
โอ้แม่นี่สูงยืดกว่าหมู่เลยว่ามันแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีนี่ ช่างหางเลย
วันนี้เขาให้เหล้าตั้ง120,000เนาะแล้วก็ขายไม่หน่อย
แม่
เพราะว่า
โอ้งามอีหลีอะแม่นี่
ขายห่วย
สูง106อยู่เด้พอนี้จบ
ถ้ามันมีสองแม่ขายแท้เด้อว่าซั่นเนาะ
พอนี้จบ
มีน้อยในหน้าไปว่าอย่าไปปากเจ้าว่าซั่นว่า ห่วย
<laughs>
เกิดมากูก็บ่ทันได้ขายแม่ละแสนนี่หรอกว่าซั่นเนาะ
คันมันได้กูก็เอารถเพียงว่าติ <laughs> ฮะ
ว่านี่เลี้ยงมาก็บ่ทันมีแม่
ผู้ใดล่ะมาให้เจ้าบ้านใด
บ้านทางพุ่นทางกัน พุ่นทางตรงกับหมุม
ทางทงกับมง
ต้นนี่ล่ะต้นแถวดงแดงไปนี่ล่ะ
อ๋อดวงแดงไปนี่เนาะนี่ล่ะ กระบือ พอจวบเนาะแม่น้อยเนี่ย
ว่านี่บักสิง มันลูกพญาจิตบ้านเฮาอยู่อันกันเขา มาเห็นแม่ลูกอ่อน นี่แม่นี่ก็บอกว่าไม่ ให้ โอ้ยจะไม่น้อยไปยะสบายว่าจังซั่นสิยะว่าพาดยะสบตีพาดไปให้หลานไปเลี้ยงแล้วไปพอจีน่าเมื่อในเจ้าแสนหนึ่งเลยเจ้าเดียวว่าซั่นนี่แม่นี่กับแม่นี่กับลูกน้อยๆนี่
สองตัวน่ะนะ ว้าว
มันเห็นเรามันเห็นกล้วยแม่นี่กินหญ้าแล้วมันเห็นกล้วยแม่นี่ตอนนี้รู้มันยังมันเห็นมันเห็นไหมมันแนมท่านมันฝึกมาเห็นมันเห็นกล้วยแม่นี่ เรามันจำได้มุกปากกา นี่อย่ามาว่าแต่น้อยว่า
โอ้นี่หลักการเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จบอ่ะติดตามที่ชมเด้อสวัสดีครับ